ดาราที่หมู่บ้านเนี่ยเยอะมากจริงๆ
ไม่ใช่ว่าดาราเลยอายอ่ะดาราจริงๆอยู่ตรงเนี้ย
ไม่แล้วเธอจะเรียกตัวเองว่าอะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่กลัวเกย์เห็นแล้วไม่สวย
เอาเว้ย
ไม่ต้องรักเกย์
จริงแต่บ้านดาราบ้านนี้ประกอบด้วยใครบ้างบอกชื่อดารามาหน่อย
มีชับบี้เดลี่นี่เป็นตัวยืนของบ้านแล้วก็
ตัวเยินตัวเยิน
นี่คือชับบี้
เบก็เป็นฟลุ๊คกะล่อนจะเป็นเบ
โอเค แล้วมันเป็นใครอะ
มันเป็นเจ้าของบ้าน เป็นเบื้องบนใช่ไหมเบื้องบน
อะแล้วถ้าเอาวันนี้คิดว่าความสัมพันธ์ของเราณตอนนี้เลยเป็นยังไง
1ถึง 100 1 ถึง 100
ถ้าคนรอบข้างมองเขาจะมองว่าแบบเราไม่ได้หวานเลยถ้า1 ถึง 100หนูว่าก็80นะ
เออ
อยากแต่งงานนะถ้าครบ7 ปีมันเป็นครบเหมือนตอนนั้นครบ5 ปี ไม่แต่ง
มาตอนนี้เราอยู่หมู่บ้านที่เรียกว่าหมู่บ้านดารา
อุ้ยไม่อยากพูดดาราพูดว่าผมว่าดารารู้สึกแบบไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่
เอ้ยแต่เขาบอกว่าดาราที่หมู่บ้านเนี่ยเยอะมากจริงๆ
เยอะเยอะมากค่ะ
กี่คนอ่ะเธอ
อุ้ยไม่ใช่ว่าดาราเลยอายอ่ะดาราจริงๆอยู่ตรงเนี้ย
ไม่แล้วเธอจะเรียกตัวเองว่าอะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่
เขาบอกว่าเป็นแบบ3 3 4หลังติด
ใช่ค่ะ
ถูกปะ
มีพี่เอิร์กพี่ตูนนี่แม่ต้อในแม่ต้อดาวดวงใหม่
เออ
อ๋อ
เออ
แล้วมีเวทวูดด้วยแล้วก็มีน้ำเพชรอา
เออ
อ่
ไทย
เอ
า
อ
แล้วไปบ้านหนูก็จะมีหนู
เออ
ชับบี้เดลี่
ฉันชอบชับบี้เดลี่คือดาราที่เขาพูดชื่อออกมาตัวเยิน
ตัวยืน
คิดถึงพี่ตอน 8 p.m. Yeah ถึงซอยเสน่ห์ตอน 10 p.m.
แต่ว่ามันคือความบังเอิญป่ะหรือว่าจริงๆมันคือโอเคเราสนิทกันเราก็เลยเอ้ยหมู่บ้านนี้ไหมหมู่บ้านนี้ไหม
ตัวยืน คือหนูอยู่ที่อื่นมาก่อนประมาณ 4-5 ปีแล้วรู้สึกว่าเอ้ยรู้สึกเราหมดไฟในการทำ YouTube
อ่า
ถ้าเรามาย้ายมาอยู่ใกล้ๆบ้านเขาอะรู้สึกว่าเราน่าจะมีอะไรทำเยอะขึ้น
หุยเลิศ
เออมาเติมไฟให้กันละกัน
ใช่ย้ายมาปุ๊บโอ้โหตื่นมาก็คอนเทนต์ตื่นมาก็คอนเทนต์เจอใครสักคนหนึ่งได้คอนเทนต์ละ
แสดงว่าคุ้มย้ายมาคือคุ้ม
หุยดีจัง
คุ้มเลย
เลย
อ่ะเรามาแวะ
ค่ะได้มา
หลังแรกที่เราจะเจอถ้าเข้าซอยมาคือใครดาราคนแรก
คือจริงๆหลังเนี้ยแต่ก่อนเป็นต่างชาติอยู่แต่พอหนูย้ายมาปุ๊บเขาย้ายออกเลยไม่รู้ด้วยเหตุผลใดหนูก็เลยเช่าต่อแล้วตอนนี้ก็เป็นของหนูได้แล้วตอนนี้
เอาหรอ
อ่าโอเคก็แสดงว่าบ้านเธอมีสองหลังเหรอ
ใช่ ใช่ค่ะอันนี้ไปแพ็คของมาขายแป้ง
อ่
อ๋อใครอ๋อเครื่องสำ
อะไรก็แพ็คของ
า
อางมาอุดหนุนคุณฟลุ๊กได้แป้งคุณชื่ออะไรคุณพูดไปสิ
ใช่ อุ้ย คาราบิวตี้ค่ะ
อ๋อยังไม่
แต่ไม่มีขาย
ทำไมไม่ขายของหมด
หมดแล้วค่ะหมด
เลิ ศ
แล้วจะทำ restock ไหม
15 พฤษภาคมนี้ค่ะ
อ้าว
เออเจอกันอันนี้นะคะหลังแรก
แล้วก็อันนี้หลังพี่ตูนพี่เอิร์คค่ะนี่พี่เอิร์ค
พี่ตูนเฮ้ย
นี่ใช่ไหม
พี่เอิร์คชั้น2นี้เลย
คืออย่างงี้ฉันจะให้คุณเอิร์มออกรายการ
วาย
จริงๆอ่ะเธอรู้จักอองลีใช่ไหม คือเป็นคนที่เขารัก
คือ
เธอไม่ใช่ฟลุ๊คก็ชอบอองลีค่ะ
ใช่คือพี่เอิร์คมาทีหลังหนู
เอาจริงเหรอเธอชอบก่อน
แต่เธอมีแฟนแล้วเธอก็เลยไม่ได้ไง
โอ้โหให้หนูเล่าแบบข่าวจริงๆเลยปะหนู
เออ
เออ
เจออองลีตั้งแต่อองลียังไม่เข้าวงการใน YouTube มี
จริง แสดงว่าเจอก่อน
หรอ
ประมาณเหมือนน่าจะ 6-7 ปีก่อนคือหนูอะไปถ่ายงานที่เซ็นทรัลเวิลด์แล้วก็มันก็
ตอนนั้นอะ
pan ไป ใครวะ หล่อมาก
เหรอ
คลิปเนี้ยเราไม่มีอะไรเลย เราอยากได้ฟุตนี้มาก เดินไปกับทีมงานไปสัมภาษณ์เลย
ชื่ออองลีครับผม
อะไรนะ
อองลีครับ
อองลี
อยากที่จะรู้ ว่าเธอเป็นใคร จะได้บอกให้เธอได้รู้ว่าเธอน่ารักเพียงใด
แล้วน้องก็พูดเก่งไงตอนนั้นเลยแล้วก็เป็นแบบฟุตดีๆของวันนั้นทั้งคลิปอะคนกอดูตอนจบอย่างเดียว
อ๋อเหรอ
เพราะเจอท้ายคลิปแล้วสุดท้ายจริง
ไฮไลท์อยู่ที่ไฮคลิป
โอเค
ๆใช่
ซึ่งไม่จะให้รู้จักรายการ My Am Love ไหมเป็นรายการแบบให้คนไปจีบกันบนรถซึ่งจะพาอองลีขึ้นไปจีบกับพี่เอิร์กบนรถ
เออ
อ้าวแล้วน้องลีไม่ได้มาเทปหนูเหรอ
เธอไอ้นี่ไงเธอมีแฟนแล้วอะ
ไว้เราเธออยากมากับใครไหมสมมติว่าเธอมาได้เธอมาได้
อองลีอองลี อองลี
เอางี้มันจะด่าปะถ้าเธอทำอะ
มันไม่ได้มันรู้ว่าหนูบ้าดาราหนูชอบ
โอ
อ๋อโอเค
ดารา
เคมันไม่ว่ามันไม่ว่า
โอเค นี่คือจดหมายเชิญพี่เอิร์กมารายการเราไม่แน่ใจว่าพี่เอิร์กจะตอบรับหรือเปล่านะคะเดี๋ยวรอดู feedback จากพี่เอิร์ก
เอางี้ก็จะตอบรับไหมจะอ่านไหมดีกว่า หรือจะลงมารับไหมหรืออะไรอย่างงี้ไหม
เขาเป็นคนใช้ชีวิตยังไง
ตื่นมาตอนเย็นออกมาตอนเย็นนะกับข้าววางเต็มหน้าบ้านเลยค่ะไรเดอร์ก็จะมาวางไว้อย่างเดียว เดี๋ยวตกเขานึกออกเขาก็จะมาหยิบเข้าไปทีเดียว
จะไปกินอย่างเงี้ย
2 ล้าน3ล้านอะไรอย่างงี้
เขาก็จะตื่นดึกๆหน่อยเนี่ยหรอ
ถ้ามีงานก็ตื่นเร็วถ้าไม่มีงานก็อย่างเมื่อคืนตื่น4 ทุ่มแม่ต้อก็บอกว่า2
เลิศ
วันลงมาทีแต่นี้ไม่รู้ข่าวจริงไหมเพราะว่าแม่ต้อก็ชอบบวกเหมือนกันก็เลยไม่รู้ว่าข่าวจริงไหม2 วันลงมาทีก็เอ๊ะเราทำอะไรอยู่ข้างบนเนาะ
อ่ะพี่ก็เอาไปใส่พี่ก็เอาไปใส่
เลิศเอาวางร้อนเข้าบ้านฟุกดีกว่า
แล้วยิ่งเล็กๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยเส้นผมบางภูเขาเกิน
เออ ฉันว่านางจะไม่เห็นแต่ว่าเดี๋ยวฝากข่าวฝาก
ใส่ไปละ
ได้
โอเค
นกไปบอก
ได้ค่ะ
อันนี้หลังแรกหลังนี้ต่อไป
อ่ะ
จริงๆเมื่อกี้บอกแม่ต้อแล้วแม่ต้อรายการเขาดังมากเลยเนี่ยวิตอมขอไปอาบน้ำแป๊บนึง
เพราะว่าต้องไม่พร้อมเนาะตอนนี้ต้องยังไม่พร้อม
ตอนไปถอดอันนี้เป็นอาไทยน้ำเพชรแต่ว่าเมื่อวานเขาไป
ต่อ คู่รัก
ร้อยเอ็ดไปงานมิสยูนิเวิร์สร้อยเอ็ด
เราคู่รักนี่เขามีทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างไหม
อุ้ย ไม่อยากเมาขอข้ามบ้านนี้ไปก่อนละกันเพราะว่าไม่รู้ว่าตอนนี้มัน
โอเค ประเด็น sensitive
ใช่เขานะก็รักกันดีนะคะจะเจอรักกันดี
ข้ามข้าม
ไม่รู้
อยากรู้ว่าบ้านเราอ่ะใครทะเลาะเสียงดังกว่ากัน
ถ้าในบ้านหนูเสียงดัง
โอเค
แต่คุยกันเฉยๆแต่เสียงดัง
ใครคือคนที่เสียงดัง
หนู
โอเค
เวลาคนมองมาหุยนี่ด่าผัวอีกแล้วอะไรแต่จริงๆเปล่ามันแบบทำเงียบไปเฉยมันทำเงียบแบบ
เป็นคน
แต่จริงเวลามันด่าแรงเหมือนกันเนาะ
ให้เราอะ โอ้โห
<laughs>
สะบัดอะสะบัดช่อตะลึงอะ
สะบัด
เล่นแต่เกม
สายโทรศัพท์ก็ไม่รับ
กูเห็นไม่ต้องถ่าย
กูยังไม่ได้กิน
รู้สึกได้ว่าเขาแบบเขาเรียกว่าอะไรด่าที่เจ็บอะ
เออ ปกติเธอเล่าเรื่องเธอสองคนบ่อยไหมในโซเชียลใน
ตะลึง เล่าแต่เรื่องเดิมแต่คนก็ถามเขาว่าคบกันได้ยังไงเจอกันนี่อะไรแค่นั้นอะไรเงี้ย
เดี๋ยวเราเอาปัจจุบันเลย
เออ
ว้าย
ปัจจุบันว้าวดาราบ้านนี้ประกอบด้วยใครบ้างบอกชื่อดารามาหน่อย
มีชับบี้เดลี่นี่เป็นตัวยืนของบ้านแล้วก็
ตัวเยินตัวเยิน
นี่คือชับบี้
เบก็เป็นฟลุ๊คกะล่อนจะเป็นเบแล้วก็เยียฝอยทองเป็นเบแล้วก็วีเกน
โอเค เยี่ยมไปทอ โอเคอะ
เป็นแมว
แล้วมันเป็นใครอะ
มันเป็นเจ้าของบ้าน เป็นเบื้องบนใช่ไหมเบื้องบนไม่
เป็น
ใช้คำ
อยากแตะ
เมื่อวันอยู่
ว่าเบื้องบน
ไม่แตะ
สูงสุด
จะไม่แตะ
อยู่สูงสุดของบ้านเลิศ
กองใหญ่โตเลยนี่มาเห่าอะไรเนี่ย
เธอดูดิ
ฉันชอบน้องวันนี
ชอบพี่ I love Daily แต่
้ดูเป็นหมา
Daily ไม่ค่อย love พี่แต่พี่ชอบ
มีแต่คนสวยเต็มเลยเนี่ย
มากอะ
หนูก็สวย
โอ้ย
เขาชอบผู้ชายด้วยแหละ
ที่สุด ใช่แต่เจอผู้ชายไม่เห่าเลยนะคะ
หรอเขาชอบผู้ชาย
ใช่หนูกับผู้ชายไงหมายถึงเขาจะแบบชินอะไรเงี้ยจะชอบแบบไม่ชอบผู้หญิงเท่าไหร่
อ๋อก็โอเค
อ๋อไม่ค่อยชอบ
แล้วชับบี้เป็นผู้ชายผู้หญิงอะ
ตัวเมียค่ะ
ผู้
เอาเป็นตัวเมีย
ตัวผู้หญิง
หญิงขออนุญาตด้านในนิดนึงนะจริงๆมีเด็กๆอีกสองคน
ได้ค่ะได้
มาพบดารา ทักทาย
จ้าลูกจ้าลูก
โอ้ ย สุดหล่อ
พี่
สุดหล่อครับ
เท่าไหร่เหรอคะอายุเท่าไหร่อะ
พี่ประมาณ5-4 ขวบมาแบบก่อนเดลี่แป๊บหนึ่ง
แสดงว่าเธอชอบหมามากใช่ไหมฟู
คือหนูอะชอบหมาเพราะว่าพ่อหนูเป็นทหารเงี้ยแล้วก็เลี้ยงหมาไทยมาตลอดอะไรเงี้ยใช่
อ๋อ
อ๋อ
แล้วอันเนี้ยคือมันเขาซื้อที่เป็นหมามัน
อันนี้ก็หมามา
หมามันหมดเลยเหรอพี่บุ๊ค
แล้วเขาคิดว่ามันไม่โตตอนซื้อตัวมันแค่นี้แป๊บเดียวเป็นเท่านี้ก็เลยแบบว่ากลายเป็นหมาหนู
แป๊บนึงเราปล่อยทองใช่หมามันไหมแล้วก็ตัว
ปล่อยทองหมาแม่ค่ะ
อ๋อหมาแม
มาคุณแม่
แม่ตายแล้วก็เลยเหลือไว้ให้สมบัติหนึ่งชิ้น
่ โอ้
โอ้ยตายแล้ว
ย โอเคดาราบ้านนี้เยอะมากต้องแบ่งแบบแบ่งซีนแบ่งซีน
บอกแล้วนะคะว่าประมาณ100ชีวิตในหมู่บ้านเนี้ย
โอ้
เวทวูด
เอ้ยฟู
นี่คือดาราบ้านนี้
ดาราบ้านนี้ค่ะเวทโอ้ย
โอ้ ย
เวทวูดเค พอแล้ว
คือมีครั้งหนึ่งหนูมาอยู่ใหม่ๆเลยแล้วก็เหมือนตรงเนี้ยคนมุงอะไรกันไม่รู้ก็นั่งเล่นกันอยู่มีมอเตอร์ไซค์ขับมาสองคันช่วยด้วยค่ะหมากัดค่ะหมากัดเอ๊ะเราก็ดูแล้วหมาตัวไหนหลุดวะในบ้านเราเอ้าหมาก็อยู่ครบนี่ไปดูเลยค่ะหมาบ้านนี้หมาบ้านนี้วิ่งกันไปหมดเลย
อ๋อ
เดลี่
เลลี่กัดเหรอ
กำลังจะกัดหมาที่เป็นตัวไซบีเรียน
แต่ตัวเล็กมากเลยนะ
เป็นไงนี่แหละตัวจริงมึงคุณตูนนอนไปก่อนนะ
ว้ายฉันมีความฝัน แล้วดาราเขาเรียกเราว่าหมู่บ้านดารา
ฉันชอบมากหมู่บ้านดารา
ได
ได้เยตูนร้องเลยตอนนอนอย่างนี้แหละ
้
หนึ่งสองสามเลยพี่คุณ
ช่วยกระแทกใส่ฉันด้วยคำพูดว่าแฟน Oh baby baby ไม่ได้อยาก one night stand
ใช
แอน
่
สุดๆ
เป็นท่าทางอะไรอย่างเงี้ย 18บวก
อ๋อไม้ละแนงแอนละแนง
อ๋อ
เดี๋ยวส่งบินเก็บกับเขานะฮะ
ได้แล้วค่ะคุณตูนพักผ่อนโอเคจ้าบ๊ายบาย
ไปตูนเจอกัน เจอกัน
จ้าไปครับ
หนูเลยไม่มีเพื่อนแบบในวงการนี้แบบไม่กล้า
เข้าใจนี่คือกลุ่มก้อนของเรา
ใช้คือก้อนนี้เลยใช่
ก็แกงหนึ่งแกงหนึ่งเดียว
ก็ล่าสุดพี่นัทเพิ่งทำคอนเทนต์อาณาจักรฮิวหวีครับคือเหมือนเขาอยากทำให้ตรงนี้มันแข็งแรงขึ้นแล้วก็ให้รู้ว่าฮิวหวีเนี่ยแตกออกมาเป็นใครบ้างเพื่อนที่แบบเป็นก้อนเนี้ย
เออเออเออ อืม
มันคือ family อะเนาะ
มีใครบ้างอะไรใช่
ที่ใหญ่จริง
ก็เลยแบบเวอร์มาก 26 คนที่เป็น
เวอร์
26
influ หมดเลย26 คนแต่ว่าช่องที่แบบไม่เคยตกเลยก็คือGoyNattyDream นะอันนี้ต้องยอมรับจริงๆ
คุณขอบคุณ
คือก็เลยแบบอุ้ย ตื่นเต้นมากคือตอนที่รู้เลยอ่ะโอ้โห เราได้ออกGoyNattyDream แล้วเครื่องการันตีแล้วว่า
โอ้ย
เราเธอเลิศอยู่แล้วเธอเลิศคลิปเธอเลิศสุดๆเลยนะ
เดี๋ยวว่าเธอเลิศอยู่แล้วฟุก ขอบคุณค่ะแม่ต้องสวัสดีค่ะ
แม่ต้อยยังไงล่ะ
แม่พร้อมไหม
แม่
เห็นไหมล่ะแต่ก่อนก็หน้าสดอยู่ด้วยกันตลอดเดี๋ยวนี้ต้องมีแต่งหน้าแต่งตา
จริงไหมแม่เป็นเรื่องจริงไหมที่แต่ก่อนเราหน้าสดแล้วเดี๋ยวนี้เราต้องแต่งตลอดจริงไหมแม่
เดี๋ยวน้องฟุกมาถ่ายบล็อกดิกแล้วก็ ไฟเกเห็นแล้วบอก
กลัวเกย์เห็นแล้วไม่สวย
ได้
เอาย
ทำทุกอย่างเพื่อเกย์
ไม่ต้องรักเกย์
ออราเกะ โอ้ยน่ารักจัง
เกย์เต็มบ้านเลยเห็นไหมลูกเกย์เต็มบ้านเลยเห็นไหมลูก
จริงเต็มบ้าน
ถ้าหนูมาตอนที่พี่ตูนอยู่นะ
เต็มบ้านจริง
คือยิ่งกว่านี้
โอ้โห
จะบอกว่าการรักกระเทยรักเกย์เนี่ยมันเป็นมาจากพี่ตูนคนแรกเขานำเทรนมาถึงว่าแบบเหมือนเขาว่าเป็นคนชอบเกย์มาตั้งแต่ไรจนทุกวันนี้คนชอบเกย์หมด
อ๋อเหรอ อ๋อ
แม่ก็เลยชอบเกย์ด้วย
แม่ก็เลยชอบด้วยแม่ชอบด้วย
ใช่
ก็เกย์มันน่ารักเนาะ
นั่น
ยังไงคะแม่อะไรในตัวเขาที่ทำให้แม่รู้สึกว่ามันน่ารักว่ะ
เลิศอ่ะ
คือทุกครั้งอะที่ยายตูนอยู่บ้านนะยายตูนจะมีเกย์มาด้วย
เอ้ยเหงาเกินไม่ต้อง
แล้วก็แบบ
เลิศอ่ะแม่
นี่หนูไม่ได้พูดนะคะ
พูดได้ไหม
วันนี้กี่คนทั้งหมดอะ
เมื่อคืนมาสองเมื่อคืนมาสอง
อุ้ย
ชอบมากอ่ะแม่พูดแม่นั่งเลยดีกว่าเรื่องแซ่บขนาด
เอามาสองหิ้วเป็น
แม่นั่งดีกว่าแม่
นี้แม่ แล้วคือแม่นี่ผันมาเป็นอินฟูนี่ในช่วงเวลาเท่าไหร่แม่
นั่นน่ะดิ
ต้นปีเนาะ
ต้นปีโอ้ก็
ใช่ไม่ต้องช่วงตั้งแต่ต้นปีมา
4-5 เดือนนะ
ก็คือน้องฟุกเนี่ยพาแม่ต้อไปลงวอล์กวิก
เอาเหรออ๋อก็โดนฟุกพาไป
เอ้ย ไม่ได้พาไปไหนก็เดินมาหาเดินมาหา
เดินมาดีกว่า
เนี่ยอยู่แถวนี้เลยเนี่ย
ไม่ได้พาไปไหน
กันอยู่ด้วยกันดีเนาะแม่เนาะ
เดินมาหาคือมันมีช่วงหนึ่งที่แม่ต้อทำเจ้าสายให้กินแล้วทีเนี้ยเจ้าสาย
อ๋อ
fever ไปเลยกลายเป็นว่าเกย์ทุกคนทำเจ้าสายกินแล้วแท็กมาหาแม่ต้อ
โอ้ยน่ารัก
โอ้ยน่ารักจังเลยค่ะแม่ แม่ต้อบอกแม่ต้อชอบเกย์ใช่ไหมอยากรู้ว่าอะไรในตัวเขาที่ทำให้แม่ชอบ
อุ้ยเกย์มันน่ารักกว่าผู้ชายเนาะมันขี้อ้อนเนาะ
น่ารัก
มันหวานหวานเนาะแม่เนาะ
เลิศจังเลยค่ะ
จะบ้า
อ้อนแบบคือทุกคนตะลึงนะคะแบบ
เออตะลึงวิ
มี
ถูกใช้ศัพท์ใหม่เออเราต้องมีศัพท์ใหม่เวียนให้เขาตะลึง
เด็ก เฮ้ยเรา แบบ
ตะลึงตะลึง
ถูก
บึ้มกระบึมอะไร
แต่ก่อนพูดแจ่มบอกไม่ต้องแจ่มไม่ได้แจ่มแก
จำคือเก่าจำคือเก่าตะเลิงตะเลิง
ตะลึงอะไรอย่างงี้ชิกกะบึ้มอะไรอย่างงี้ใช้ได้ถูก
แม่แล้วเดี๋ยวหนูจะพาพี่เอิร์กมารายการ
ค่ะ
หนูมีอะไรต้อง
ระวังไหม
ระวังไหมหรือต้องเตรียมตัวอะไรก่อนจะไปเจอพี่เอิร์กไหมจ๊ะ
คือมันมีประเด็นอยู่น้อง
อุ้ย
เคยถ่ายกับใครอะแล้วน้องโฟกเขาโทรมาว่า
เออ
ปลุกพี่เอิร์กหน่อย ปลุกไม่ตื่นค่ะ
เออ
น้องตื่นอัตโนมัติเอง
ใช่ต้องรอเขาหิว
ค่ะ
อ๋อ
เอารอหิว
ใช่
โอเคแม่เดี๋ยวหนูจะไปเมาส์กับฟุกที่บ้าน
ขอบคุณแม่มาก
ได้
หนู
ได้ค่ะ
โอเคค่ะแม่
ได้
ขอบคุณแม่มากนะคะ
เจอกันนะคะแม่ราตรี
แม่เจอกันนะแม่แม่ราตรี
แม่ราตรี
โอเคจริงๆมันเป็นคุยความรักเธอคุยความรักไปประมาณหนึ่งแล้วแหละ
ค่ะ
ที่อื่นๆใช่ไหม
แต่ ฉันอยากรู้เอาปัจจุบันเลยอันนี้คบกันกี่ปี
กี่ปีแล้วนะ8 ถูกไหม
เออปีนี้น่าจะ9หรือ10ค่ะใช่
ทำไมเธอคือหรือ เธอไม่นับแล้วเพราะมันนานมากอย่างเงี้ยเหรอ
คือหนูคบกันปี58ค่ะเดือน11ปี58
58
9ปีแต่ว่า
เออ
กำลังจะ9 ปี
คุยแบบจีบกันมา2ปีก่อนจะคบก็ถ้ารู้จักกันนะคือ11 ปี
อ่า 10 ซึ่งเราต้องให้เขาจีบเราจีบเขาหรือเขาจีบเรานะ
เลิศจัง
ตอนเริ่มดังอ่ะคือเหมือนดังแบบเด็กผู้ชายคนนึงเรียนมปลายแล้วดังม4แล้วทีเนี้ยก็แฟนคลับเป็นเด็กผู้หญิงเยอะ
เออ
แล้วเพื่อนเขาว่าเป็นเด็กผู้หญิงทักมาหาหนูอะไรเงี้ยหนูไม่เคยตอบเขาก็เลยอยากรู้ว่าหนูอ่ะเอ้ยน่าจะไม่ใช่ผู้ชายหรือเปล่าอยากรู้เลยเอาเฟซมันทักมา
อ๋อ
ตอบ
อ๋อใช่สเปคเลยปะ
สเปคเลยหนูชอบเด็กมากๆแบบม3ม4เนี่ยชอบมาก
สเปคเลย อ๋อเธอถึงชอบอองลี
คือหนูตอนในกรมทหารเพื่อนมาจากผู้ชายหมดเลยก็จะรู้ว่านิสัยผู้ชายอ่ะมันเป็นแบบไหนคือมันก็ปัจเจกเนาะแต่หมายถึงว่าชอบนิสัยผู้ชายโดยส่วนใหญ่
อืม
มันดูตรงๆ
อะไรเงี้ย
อ่า
อ่ะพูดง่าย
ใช่มันตรงๆมันแบบไม่จุกจิกไม่เมาไม่อะไรอย่างเงี้ยใช่
ตรงๆไม่จุกจิกไม่จุกจิก
อ่า
ก็เลยชอบผู้ชายชอบเด็กผู้ชาย
อ่ะแล้วถ้าเอาวันเนี้ยคิดว่าความสัมพันธ์ของเราณตอนนี้เลยเป็นยังไงเออ
1ถึง 100 1 ถึง 100
ถ้าคนรอบข้างมองอ่ะเขาจะมองว่าแบบเราไม่ได้หวานเลยแต่ส่วนตัวหนูหนูรู้สึกว่าหนูก็เหมือนคู่ปกตินะแต่แค่เราไม่ได้แสดงความรักกันถ้า1 ถึง 100หนูว่าก็80นะ
เออ
70 80
ซึ่งจริงๆหลังบ้านอ่ะหลังกล้องหลังคนอื่นอ่ะเขา
โอ้น่ารักเนาะ
ก็แบบนั้นแหละ
ก็เป็นอย่างนี้
อันนี้
แบบนั้นเลยคือตั้งแต่คบกันมานะ9 ปีบอกรักกันประมาณ5 ครั้งได้รักเธอนะอะไรเงี้ย5 ครั้งหมายถึงเขาบอกนะแต่หนูก็บอกเรื่อยๆแบบชอบบอกอยู่แล้วอะไรเงี้ยเพราะเหมือนมันเริ่มจากว่าตอนคบกันเดือนแรกอะโหหนูจับมือจูงเดินห้างแล้วเขาเลยบอกว่าจะทำได้ตลอดไหมแบบเนี้ยเราก็เลยเอองั้นก็ทำปกติแล้วมันก็ปกติมาเรื่อยๆแบบไม่ได้รู้สึกว่าอุ๊ยเราเคยหวานกว่านี้วันนี้น้อยลงไม่เคยมีเพราะไปแบบนี้แต่แรก
เออ ก็คือรู้สึกว่าเป็นเหมือนเดิมมาตลอด
อ๋อเหรอ
ใช่เป็นแบบนี้เหมือนเดิมอยู่บ้านเดียวกันตั้งแต่วันแรกที่คบกันเลยก็เลยยิ่งแบบทำให้หนูว่าคบกันนานด้วยเพราะว่าไม่
อ๋อเพราะ
มันอยู่ด้วย
ได้มีปัญหา
มันไม่เปลี่ยนหมายถึงว่ามันก็อยู่อย่างนี้กันมาตั้งแต่แรกอยู่
กันโอ้
ใช่เขามาอยู่กับหนูตั้งแต่เขาม.3อ่ะ
แล้ว
เธอเลิศนี่มันนี่ผูกพันมากฉันว่า
ใช่
อยากรู้ว่านี่คือเธอจีบเขาไหม
ใช่เขาทักมาว่า
เธอจีบเขา
add กลับหน่อยหนูกดโทรเลยตอนนั้นใน Facebook กดโทรเลย
เธอมันแน่เอ้ย
แต่ว่าคุยแบบพี่น้องเพราะว่า2 ปีเป็นพี่น้องเลยอะไรอย่างเงี้ย
แต่เป็นพี่น้องไม่จริง หรือเป็นพี่น้องจริงๆ
เธอคิดอะไรในใจเธอคิด
เราอ่ะอาจจะไม่จริงแต่เขาอ่ะจริงเพราะว่าเขาคอยบล็อกเราตลอดเพราะว่าเขามีเหมือนแฟนผู้หญิงที่โรงเรียนอะไรเงี้ยหรือใช่ละแก๊งเพื่อนเป็นผู้ชายแล้วเขาแบบไม่อยากเห็นว่าเราโทรมาหาเขาคือใน2
อ๋อ อ๋อเหรอ
ปีที่จีบกันอ่ะคุยกันจริงๆอ่ะไม่ถึงปีเพราะว่าคุยแบบสักเดือนหนึ่งบล็อกไป3ละ
โอ๊ย
อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ย อุ้ยฉันถามแล้วตอนนั้นมัน
ใช่
hurt ไหมวะอะไรเนอะ
ยังเด็กด้วยแล้วก็เหมือนแค่แบบเอ้ยก็คนนี้น่ารักดีแล้วก็ชอบก็เลยแบบคอยคุยเหมือนพอรู้ว่าเขาปลดบล็อกอ่ะเราก็ทักไปคุยอีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ยระหว่างนั้นที่เขาบล็อกเราก็ไม่ได้
อ่าโอเค
hurt หรือซีเรียสอะไรมากก็
อ่าโอเค
แต่ก็รู้ว่าเขาอยู่ไหนทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยใช่
อืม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 
ปีหลังๆเนี่ยได้เจอกันบ่อยโทรคุยกันบ่อยจนกระทั่งวันเกิดปีนั้นที่หนูรู้สึกว่าเอ้ยหนูสามารถดูแลแม่ได้แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนจัดงานวันเกิดแล้วชวนเขามาพาไปเดินเจเจกรีนวันเกิดหนู24 แล้วก็ประมาณวันที่27
จริง
5 ทุ่มกว่าๆ5 ทุ่ม 30กว่าๆหนูก็แบบเอ้ยคบกันไหมอะไรเงี้ยคุยมา2 ปีแล้วว่ารู้สึกว่าสนิทมากๆอะไรเงี้ยเขาก็เหมือนไม่ได้ตอบตกลงด้วยซ้ำให้พยักหน้าทุกวันนี้ก็ไม่รู้คบเปล่า
อืม
ๆ
แค่แบบ
ครบแหละ
ไอ้บ้า
อะไรเงี้ยอย่างเงี้ย้
โอ ยเธอเขาก็เป็นทางซึนๆอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ซึน
เออเออเอออืมอืม
เป็นทางซึนแล้วคบมาถึงวันนี้เราคุยกันตลอดปะ
คือถ้ามีปัญหากันเนี่ยหนูเป็นคนพูดเลย
อ่า
อืมอืม
แต่เขาอะจะแยกห้องก่อนแล้วพิมพ์แชท
โอเค
อืมอืมอืม
เฮ้ยจริงเหรอ
คือเป็นการพิมพ์แชททุกครั้งถ้าทะเลาะกันหนักขนาดก็จะเป็นการพิมพ์แชทเพราะเขารู้สึกว่าตัวจริงเขาอาจจะพูดแล้วอาจจะแพ้เราหรือว่า
ยังโอเค
ไม่รู้ว่าจะ
หรืออารมณ์
ไม่รู้
เดี๋ยวคิด
อาจจะสู้หนูไม่ได้
จะเป็นยังไงโอเค
ไม่ทัน
ใช่อย่างเช่นวันเนี้ยก่อนนอนก่อนที่เราจะหลับแล้วเนี่ยสัก2 ชั่วโมงเราจะเคลียร์เวลามาคุยกันว่าแบบวันนี้เจออะไรมาบ้างเป็นอย่างเงี้ยทุกวันตั้งแต่วันแรกที่คบกัน
อืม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 
ถ้าวันหนึ่งเลิกกันอ่ะหนูเชื่อเลยว่าจะไม่มีคำว่าปัญหาสะสมอะไรเงี้ยไม่มีแน่นอนเพราะว่าเคลียร์จบหมดใช่
เพราะว่าเคลียร์ไปหมดแล้วแล้วที่เธอแอบไปคุยกับใครก็ไม่รู้ในเกมอ่ะเธอเล่าสิ
ก่อนที่จะคบกับเขาหนูอยู่ในกรมทหารเงี้ยก็จะแบบมีเด็กๆที่รู้จักแบบเด็กผู้ชายอะไรเงี้ยเราก็แบบพอเราเริ่มมีตังค์เราชอบ support ชอบเอ็นดูอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้นแล้วไม่ได้ดูแลแค่เด็กนะพ่อแม่เขาเราก็ดูแล
คือเอางี้แสดงว่าเราเป็นสายเปย์
ดูแลยังไงวะเธอให้
สวัสดีค่ะ
ดีมเนี่ยวางแผนจะอยู่หมู่บ้านดารา ก็เลยเดินทัวร์หมู่บ้านอยู่
ใช่
เดินทัวร์
เพื่อจะซื้อ
เดินทัวร์เคยครึ่งเทปแล้ว
เพื่อที่จะซื้อ
ไม่ต้องมาอ้างให้กูค่ะดูเวลาผิดค่ะทุกคน
ได้แล้ว
อ่ะนั่งไปนั่งไป
เมื่อกี้คุยค้างไว้ว่า จริง ๆ คุณฟูเขาเป็นสายเปย์มาก
อ๋อคือหนูไม่รู้ว่าเรียกไปไหมไม่อยากพูดกันเลยมัน
อ่ะงั้นเล่า
<laughs> คือเป็นเลี้ยงต้อยอ่ะคือเลี้ยงต้อยอ่ะ
อ่ะเราเล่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 า
ดูแลยังไง
อยากให้เขาเรียนอยากให้ทำงานอยากให้ทำอะไรดีๆอ่ะ
อยากให้เขาเป็นคนที่ดี
เพราะเราเห็นเด็กเกเรเยอะอะไรอย่างเงี้ยในกรมทหารเราก็จะแบบส่งให้เขาเรียนอะไรบางคนก็เรียนหนูส่งกันถึงม.6 อะไรเงี้ยบางคนก็ปีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็มี
เฮ้ยฉันว่าอันเนี้ยไม่ได้เป็นเหมือนเลี้ยงแต่เป็นเหมือนอุปการะ <laughs> แต่ก็อุปการะ
เออเอออะไรอย่างนั้นแต่ว่า
ส่งเสียให้เรียนจบอ่ะ
ไม่มีแบบว่า เกินเลยมากกว่านั้นเลยอย่างคือจับมือก็แทบจะไม่มีเลยด้วยซ้ำแค่เหมือน
คือเป็นอุปการะจริงๆ
ชอบพิมพ์คุยใช่ใช่ใช่ชอบคุยกับเด็กมากๆอะไรเงี้ยคือช่องแรกมันรู้อยู่แล้วแล้วเหมือนมันก็คิดว่าเราเลิกทำไปแล้วแล้วมันมาจับได้อีกทีบ้างอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็คือในมุมของแฟนมันก็คือเหมือนผิดแหละมันก็คิดว่ามันก็คือนอกใจอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็พยายามอธิบายแต่มันก็ไม่เป็นผลอยู่ดีเพราะว่าเราก็ผิดอยู่ดีก็เลยตอนนี้เลิกแล้ว
เออ
<laughs> เลิกแล้ว
เลิกทำแล้ว
เลิกทำแล้ว
กูจะชอบมากมูลนิธิฟลุ๊ค กะล่อนมึง get ป่ะ มูลนิธิแล้วเป็นแบบ donate แบบเด็กในวงการละ
แล้วคือมันไม่ต้องการอะไรตอบแทนอะเป็น feel ว่าอุปการะเฉยๆจริงๆอะ
ไม่มีไม่มีค่ะ ใช่ชอบอยากให้เขาทำงานอยากให้เขาเรียนอะไรอย่างเงี้ยใช่
อยากให้เขาเรียน
ฉันอยากรู้เธอเป็นคนขี้หึงไหมวะ
เออ
คือจริงๆอะตอนแรกหนูคิดว่าหนูไม่หึงนะก็แต่ก็มีบ้างแต่ว่าหนูอะจะแบบชัดเจนกันมากหมายถึงว่าไว้ใจกันชัดเจนมากเขาอยากไปเที่ยวไหนไม่กลับหรืออะไรเงี้ยแค่จะพิมพ์บอกกันตลอดว่า
ต้องบอก
เที่ยวอยู่นี่กลับตี
อืม
3ถ้าตี 3ไม่กลับเขาจะบอกเป็นตี 5หรือแค่นั้นแต่ไม่มีเคยตามหรือว่าไม่เคย
ซึ่งเราก็ไม่จุกจิกอยู่แล้ว
คือจะอัปเดตกันอยู่แล้ว
อืม ใช่อัปเดตอยู่แล้ว
เราเขาขี้หึงไหม
กันมานา
เขาก็เหมือนกันหนูว่าไม่ได้ขี้หึงแบบชัดเจนแต่ว่าอาจจะเป็นแบบ พลังแบบอำมหิตพลัง
ปล่อยพลัง
ใช่พลังแสงพลังสีที่แบบรู้สึกได้ว่าแบบเอ้ยเขาเริ่มจะ
เขาไม่โอเค
ไม่โอเคนะ
อะไรอย่างเงี้ยใช่
มีทะเลาะกันบ้างไหม
โหทุกวัน
ทะเลาะทุกวัน
เธอทะเลาะเรื่องอะไรกันเป็นหลัก
ทะเลาะ
คือเหมือนพอมันได้อยู่ด้วยกันบ้านเดียวกันแล้วมันก็จะแบบจุกจิกแค่วางของหรือขยะอะไรก็ทะเลาะแล้ว
จุกจิก ก็สัตว์เลย
ใช่แต่ว่า
แล้วเป็น
มันเป็นทะเลาะเรื่องเล็กๆ
เรื่องอื่นไม่มี
เออ
น้อย
ใช่
เป็นทะเลาะแบบว่าทะเลาะจริงจังไหมหรือว่าแค่แบบหงุดหงิดเล่น
ไม่มีจริงจังที่จริงจังจะเป็นเรื่องแบบว่าชอบทะเลาะกันตอนนั่งรถเปิด GPS อะไรเงี้ยเพราะหนูไม่ชอบเปิด GPS คนขับต้องเป็นคนเปิด GPS หรือเปล่าอ่ะแล้วมึงทำอะไรมึงก็ต้องนอนเหรอมึงก็ต้องเปิดช่วยกูสิเอ้าคือไม่ใช่หน้าที่หรือเปล่าอะไรเงี้ยอ่ะพอเราเปิด
ๆเขาอยากให้เราช่วยดู
GPS แล้วทะเลาะกันคือหนูก็ออกไปดู TikTok บ้างกลับมาดู GPS อย่างเงี้ยจนผิดทางปุ๊บ
กูชอบมาก
โมโห มันโมโหหนูบอกว่างั้นเธอก็เปิดเองเลยเราไม่เปิดเราปิด มันก็ไม่เปิด
ก็
เรา
แล้วมันไม่รู้
นิ่งไป
ขับไปเราขับไปไหน
ทาง
ก็ขับเรื่อยๆ
โหนครปฐม มันก็บอกอย่างนะว่าถ้าไม่เปิดกูจะขับตรงอย่างเดียวหนูก็เอาสิจะดูได้ตรงได้แค่ไหน
ๆแล้วจริงๆแต่จะไปไหนจริงๆ
เราตรงไปเลย
กลับบ้าน
จะไปไหน จริงๆจะกลับปะ
อยู่พระรามเก้าแล้วแล้วมันก็ขับตรงอย่างเดียวอยากลงไปมั่วแบบมันดูป้ายให้เป็นดูเป็น GPS อย่างเดียวหนูก็แกล้งแบบหลับตาหลับไม่มองโผล่อีกทีมันเลี้ยวเข้าปั๊มแล้วก็ search หุ้ยนี่มันอะไรนครปฐมอะไรที่ไหนวะเนี่ย search กลับบ้านชั่วโมงครึ่งเอาไงที่เราพูดก่อนเราก็จะแพ้
เราไปต่อเออ อ่ะอีโก้อีโก้
ก็ นั่งนิ่งก่อนสุขต่างคนต่างหลับไป2 ชั่วโมงที่ปั๊ม
ฮะ โดยไม่พูดกันด้วย
ไม่พูดกันเลย
ก็คือ
กูงงคู่นี้มาก
ไม่รู้จะไปไหนไม่ดูแมพ
ใช่ ใช่
ไม่พูด
ถ้าเรากันเนี่ยจะไม่พูดซับแบบ
แป๊บนึงแล้วมันจบยังไง
เปิดหน้าต่างมายุงอะไรวะเนี่ยยุง
กูขำ
ไหนกี่นาทีวะ
กูข
มันก็แบบว่ามึงเรียกแกร็บอะไรกูจะนอนนี่
อุ้ย
หนูก็แบบ เอาเร็วๆ2 ชั่วโมงเนี่ยเร็วๆแล้วเขาก็ถอยเลย
โอ๊ย
ต้องอย่างนี้
โอ้ยน่ารักอ่ะ
โอ๊ยน่ารัก
คือเราก็กลัวแพ้แต่ก็แพ้อยู่ดี คือเขาต้องแบบ introvert มากๆ ช่วงแรกๆเขาอยากจะปิด IG อะไรหนีไปเลยเขาไม่อยากให้คนมาติดตามเขาอะไรอย่างเงี้ย คือเหมือนเขาอะไม่ชอบให้คนมาติดตามเยอะๆ ไม่ชอบให้ใครมายุ่งวุ่นวาย
นอนกับ
อืม
คนมาชมก็ไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ย
ผัว
ชอบลบเมนคนชม
อุ้ยมันแต่เขาทำ
งงปะ ไม่ชอบ
vlog นี่
คือเขาเปิดช่องอะ10 วันผู้ติดตาม200,000ใน
เออ
โอ้
YouTube แล้วก็เลิกทำเพราะว่าผู้ติดตามเยอะ
คนอาจจะอยากดู
เอาเขาไม่ทำแล้วใช่ไหม
ผู้ติดตามไวจัง ใช่ไม่ทำแล้วครับทำแค่แบบ 3คลิปอะไรเงี้ย
ผู้ติดตามเยอะเกินไปตกใจเข้าใจปะคนตาม200,000เขาตกใจแล้ว
ใช่ ใช่
ไอ้เหี้ยแบบเร็วเกินไม่ไหว
เออ
แต่ล่าสุดก็ส่ง cast กับวันเลิฟด้วย
เออ
อ๋
อะไรเงี้ย
เห็น
คือ
อ
เขาแบบฝึกร้องเพลงอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
พรุ่งนี้ฮะเออ วันนี้ค่ะวันนี้ออดิชั่นแล้ววันแรก
วันนี้ทำไม อ๋อมีออดิชั่น
เขาผ่านเขารอบ600คนตอนนี้
โอ้
โอ้ยขอ
เลย
ย
ให้เขาไปถึงเออ
ขอให้ไปถึงฝั่งฝัน
คือเขาไม่เคยร้องเพลงเลย เคยเห็นแค่แบบคอคอจนวันนั้นอัดคลิปปุ๊บแล้วส่งไปเลย หนูร้องไห้เลยแบบอุ้ยทำได้ไงไม่เคยเห็นร้องไห้ไม่เคยเห็นร้องเพลง
ที่เขาบอกว่าอย่าแอบอะไรหรอกอย่าร้องไห้มา
เออบอกอย่าแอ๊บ
แต่เธอร้องไห้หมด
ช็อต feel อะ
อย่าแอ๊บ รำคาญอย่าแอ๊บ
โอ้ยมันเป็นเพื่อนกัน
งง
รักก็อยู่
เนาะ
ไม่แล้วเธอไม่เคยน้อยใจหรอเวลาเขาพูดจาแบบเนี้ยใส่เราหรือเธอเข้าใจความเป็นตัวตนของ
คือ
หรือมัน
เขาไปแล้ว
ใช่เขาพยายามเหมือนพูดเพื่อเหมือนเป็นเกราะให้
ชิน
แก้
เรารู้สึกว่าเรา
โก
ใช่
เขิน
เออ
แก้เขินนึกออกปะพอมาร้องไห้มาชมเขาก็จะรู้สึกแบบ
แก้เขินแก้เขิน
ไม่ชอบให้ใครชม
เออพอเราเข้าใจกันละกันมันก็ได้นะ
ใช่
เธอบอกว่าเขาบอกรักเธอทั้ง9ปีเนี่ยไม่เกิน5
ห้า
ไม่ถึง5 ครั้ง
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 และการที่เขาเลือกที่บอกแปลว่ามันคือวันอะไรวะกูอยากรู้
ส่วนใหญ่เป็นวันเกิดหนู
โอ้ย
เออวันเกิดส่วนใหญ่เป็นวันเกิด แต่ว่าพิมพ์นะคะพิมพ์นะคะไม่ได้บอกเลยพิมพ์
จริงเหรอ
พิมพ์
ไม่เราเคยออกมาจากปากเขาไม่เคย
ไม่เลย ไม่เคยน่าจะพิมพ์พิมพ์ค่ะ
อุ้ยขี้เขินจริงๆอ่ะ
เฮ้ยแสดงว่าจากปากไม่เคยมีสักครั้ง
น่าจะไม่เคยเลย
แต่
อุ้ย
เฮ้ย
action มันมีนะมึง
action
แต่เขา action ชัดเจนอยู่แล้ว
การอยู่ มันอยู่บ้านเดียวกัน
แต่ว่า
ใช่
เป็นคนปากแข็ง
วันที่เขาพูดออกมามันต้องแบบ
ดีใจหนูก็ cap ลงตลอดอะไรเงี้ย
โอ้
ลบ ลบ ลบเดี๋ยวนี้ลบอะไรเงี้ยเราก็จะแอบลบแล้วแต่ยังไม่ลบ
ลบ โอ้ยน่ารัก
ก็อย่างเขามาออกเคยเขามาออกเราวันนี้เขาบอกแบบห้ามพูดถึงมันเพราะเขาจะฟ้อง
เราแอบรู้
ใช่เขาจะฟ้อง
ก็เนี่ย
เออเขาจะฟ้อง
แต่เรื่องเขาหมดเลยตอนเนี้ย
ไม่ใช่แล้วช่องเราอะโดนฟ้องเยี่ยมันฟ้องช่องกู
ใช่ชอบเลยพอ มันอย่าฟ้องนะ
คือขี้อาย
เขาอาจจะไม่โรแมนติกแต่เธอโรแมนติกไหม
ก็เหมือนพอเราเบนอยู่ด้วยกันมากๆ เราก็จะเหมือนแบบว่าเหมือนหนูทำงานทุกวันอะไรเงี้ยเขาก็แบบ stream เกมบ้าง ไม่ค่อยได้แบบว่าอะไรด้วยกันมากก็จะเบนไปด้วยแบบเป็นเพื่อนกันเลยแต่เวลาหนูทำอะไรแต่งตัวแต่งหน้าทำผมเขาจะแบบมาคอยแบบส่งรูปมาว่าต้องแต่งหน้าแบบนี้
อืม
คือเขาเป็นคน
ไม่อันนี้ไม่รู้
ทำให้ทุกอย่างเลยตั้งแต่แรกแบบแต่งตัวให้
อุ้ย
คือเหมือนถ้าเราไปอีเวนต์เนี่ยเขาก็จะรู้ล่วงหน้าวันหนึ่งเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเตรียมกับผู้ช่วยละวางรองเท้าวางอะไรให้เราเลยว่าเราต้องใส่ชุดนี้เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อฉันเคยเห็นใน TikTok
อุ้ยน่ารักมาก
แล้วเรามีกบฏไหมกูไม่อยากแต่งอัน
แบบ
ไม่
ฉันจะ
นี้กูนะ
เออไม่ชอบอ่ะ
ใส่ชิ้นอื่น
เคยลองอุ้ยกูก็แต่งตัวเป็นอะไรเงี้ย
อย่างเงี้ย
พี่ตูนก็ด่าทุกคนด่าหมดเลย
เอาเราก็เลย
เราก็เลยไว้ใจเขา
แล้วเลย
ใช่
กลับมา
เราก็เลย
คือเขาว่า taste ดีมากๆแบบเขาชอบฝรั่งมากเขาก็แต่งตัวให้พี่ตูนบ้างแบบอะไรน้ำเพชร
โอ้ยน่ารัก
อุ้ย
โอ้ยน่ารัก
ด้วยอะไรเงี้ยแล้วเพิ่งมีแค่ปีเนี้ยค่ะที่มีช่างผมประจำตัว แต่ว่าแต่ก่อนเขาเป็นคนทำให้หมดทุกทรงเลย
จริงปะ
ใช่
เขาเนี่ย
ทรงที่ยากอะไรเขาทำให้หมดเลยเพราะว่าเขาก็ชอบดูฝรั่งอย่างที่บอกแล้วว่า
เขาทำเป็นเหรอ
อุ้ย
ใช่เขาชอบดูคนดำอะไรเงี้ยเวลาคนดำทำผมเขาก็ดูตามมันก็มาทำตาม
เธอแต่นี่คือการบอกรักที่โหดกว่าบอ
โอเค
ใช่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 เขาดูแล
กรักอีก เพราะแม่งแบบ
แอคชั่น
support
อยู่ใน
ชัดเจน
เขา
action มากเลยอะ
ใช่ใช่
แต่งหน้าได้ด้วยนี่ใช่ปะ
แต่ก่อนแต่งให้หนูได้แต่หนูก็คือแต่งทุกวันก็จะเก่งกว่าแต่เขาก็กลายเป็นว่าให้เราแต่งเองได้แล้วอะไรเงี้ย
แต่แต่งเอง
อืม
อ่า
เธออยากแต่งงานไหมวะหรือเธอรู้สึกมันไม่จำเป็น
คือจริงๆอ่ะอยากแต่งปีที่7 คือเหมือนเมื่อวันก่อนแชทมันเพิ่งเด้งกลับมาว่าอยากแต่งงานนะถ้าครบ7 ปีมันเป็นครบเหมือนตอนนั้นครบ5
เออ
ปี ไม่แต่ง ตอนนั้น 5 ปี
พี่ตอบกลับไปว่ากูไม่แต่ง
5 ปี
มากอะทำไม
คือเขาว่ารู้สึกว่าการแต่งงานมันฟุ่มเฟือยมันแบบ
อ๋
ใช้เงิน
มันไม่ได้จำเป็นเขา
อ
เยอะ
พูดตลอดว่าแต่งงานแล้วจะรักกันมากขึ้นหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกว่าเปล่าคือวันนั้นน่ะฉันจะสวยสุดโยชิก็โยชิฉันก็จะสวยสุดวันนั้นน่ะ
อืมอืมอืม
เออ
อืมอืม
คือก็เหมือนตอนแรกตกลงกัน7 ปีโควิดอะไรบ้างจนกระทั่ง9
เออ
ปีจนปีนี้รู้สึกว่าเอาไงปีนี้ยังไงดีแล้วถ้าสมรสเท่าเทียมอีกเราก็ต้องไปจดทะเบียนอะไรอย่างงี้
โอ้ย เออ
ก็คุยกันว่าเออจดทะเบียนแน่นอนแต่ว่าเรื่องแต่งงานเขาก็ยังแบบไม่ได้แบบ
ไม่แน่ใจ
รู้สึกว่าต้อง
ตอบตกลงขนาดนั้นช่วงเดือนแรกที่เขาเลยว่าถ้าแต่งงานจะแต่งริมทะเลแล้ว ก็ยังเป็นอุดมการณ์นั้นแต่แรกก็อยากแต่งริมทะเลอะไรอย่าง
โอ้ย
ก็อยากให้เป็น
งี้
อยากไปด้วยได้ไหม
ได้เชิญถ้าเจ้าบ่าวไม่หนี
อยากไปร่วมงานแต่งเขาว่า
มึงไปซื้อบ้านข้างๆเขาก่อนค่ะแล้วเราคนจะได้ไป
ได้โอเคไปหมู่บ้านนี้
คือทุกวันนี้เวลาพูดอะว่าอยากแต่งงานปุ๊บเพื่อนๆบ้านก็จะว่าเตรียมเลยโหนกระแสเจ้าบ่าวหนี
อืม
เจ้าบ่าวไม่มา หนีไม่ได้ไปไหนเลยนะหนีอยู่บ้านแต่ไม่ไปเฉย
หนีมาหลบหนีมาหลบ
ใช่
แล้วอยากมีลูกปะ
หนูเคยคิดมันบอกว่าเอาตัวเองให้รอดก่อน
กูชอบทุกคำตอบของมัน
มันคือคนที่แบบ
ใช่
มัน
หัวแบบช็อตหัวตั้งทุกแบบ
มึง
มึงคือกูใช่
คือ คือกูว่ามันต้องไปเป็น character ในหนังสักเรื่องหนึ่ง
คือหนูอยากมีเด็กอยากแบบมีเพราะเราดูแลได้แล้ว
เอาตัวเองให้รอด
ใช่ใช่เธอมี
อะไรเงี้ยเขาก็แบบ
เออ
ลูกได้ละ
ว่าเราไม่มีเวลานะเราแบบคือการเลี้ยงหนึ่งคนอ่ะมันคือเหมือนแบบเราต้องให้ทุกอย่างให้เขาทั้งหมดเลยเพื่อให้เขาเติบโตเป็นสิ่งที่ดีสิ่งแวดล้อมทุกอย่างเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะน่ะเอาตัวเองให้รอดก่อน
อืมอืม อืมอืม
เธอคาดหวังเลยในความรักอีกไหม
จริงๆหนูอะคบกันไม่มีแผนเลยเพราะว่าเหมือนพ่อหนูสอนมาเรื่องแบบอย่าวางแผนชีวิตหรืออะไรเงี้ยซึ่งจริงๆก็
อืม
ประกันอาจจะด่าอยู่ตอนนี้เพราะว่าไม่ใช่วางแผนชีวิตคือไม่มีเป้าหมายว่าแบบปีนี้จะทำอะไรปีหน้าจะทำอะไรแม้กระทั่งแบรนด์เครื่องสำอางตัวเองหรืออะไรก็ตามอ่ะ
อืม
ก็คืออยากทำก็ทำ
อืม ก็ present มาก
สัญชาตญาณสัญชาตญาณสุด
คือมันเสร็จเมื่อไหร่มันเสร็จเมื่อนั้นอย่าคือจริงๆอ่ะตอนแรกจะซื้อบ้านแต่รู้สึกว่าการมีบ้านอ่ะมันอาจจะเป็นแบบภาระใหญ่หรือเปล่าเพราะเราอยู่กันสองคนหลักๆเรา based on สองคนเลยในบ้าน
ๆอืม อืมอืม
เราต้องดูแลยังไงบ้านใหญ่อะไรเงี้ยเราก็เลยชอบเช่าบ้านมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
เข้าใจ
ถ้าวันหนึ่งมาตกมันคุยกันว่าเอ้ยเธออยากมีฉันอยากมีก็ทำ
พอถึงเวลาปุ๊บก็
ใช่แล้วก็แบบไม่ได้เอาเงินไปทำอะไรเพราะว่าหนูไม่มีครอบครัวแล้วพ่อแม่เสียแล้วของมันเขาก็แยกกับพ่อแม่มาตั้งแต่เด็กมากๆแล้วอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นตายตายแล้วไงต่อเงินอยู่ไหนอะไรคือก็เลยรู้สึกว่าใช้ชีวิตทุกวันให้แบบสบายใจคือความรักของความสบายใจ
เลย
ๆควรจดทะเบียนสมรสมากยิ่งอยู่ด้วยกันเนี้ยต้องจดทะเบียน
เราสองคน ใช่ใช่ ก็เนี่ยรอผ่านหนูจดแน่นอนมันเหลือวาระสุดท้ายแล้ว
นะคะ
ผ่านเดี๋ยวนี้
โอเคนะคะ
อ่ะคำถามสุดท้ายอยากรู้ว่าความรักสำหรับฟุกสำคัญกับฟุกยังไงแล้วกันวันทุกวันเนี้ย
อย่างที่บอกว่าความรักคือความสบายใจของหนูมากคือหนูไม่รู้ว่าวันไหนจะเลิกกันหรอกคือคำนี้มันใช้ได้จริงนะตอนแรกคิดว่าแบบมันเป็นคำใน Google ที่บอกว่าทำวันนี้ให้ดีที่สุดอะไรเงี้ย
อืม
คือเป็นอย่างนี้จริงๆเพราะว่ารู้สึกว่าวันนี้เราแบบไม่ได้ขาดตกบกพร่องอะไรเลยไม่มีอะไรตกหล่นเราทำความรักเราได้ดีทำงานเราได้ดีอะไรเงี้ยก็จบแล้วหนึ่งวันวันต่อไปก็เริ่มวันใหม่เป็นอย่างนี้เลยทุกวันไม่ได้คิดถึงว่าพรุ่งนี้จะทำอะไร
ยอมเธอเลิศ
ใช่ปะ
เธอชอบฉันชอบเธอ
เอาความสบายใจไม่หวือหวาอะไรเงี้ย
ใช่
ฉันชอบเธอกับคู่เธอถึงแม้คู่เธอจะนอนอยู่ข้างใต้
เลิศ ถูก
<laughs> นอนอยู่
ก็ตามแล้วไม่ลงมา
ขี้เขินโอเค
โอเค
ค่ะ
ได้มันมากปุ๊กผักฝากทุกอย่างฝาก
ได้ ค่ะ
ฝากผลงาน
ทุกอย่าง
ฝากได้เลย
ก็
แบรนด์เบิร์นอะไรของเธอ
ในช่องได้เลยค่ะโลกคนมีหนวดแล้วก็ฟลุ๊คกะล่อนได้เลยค่ะไม่กล้าฝากแบรนด์
ฝากไปเลยฝาก
ฝากเลยฝากเลย
เพราะว่านางอ่ะ
เลย
ขอไม่รู้ว่าจะ
นางยังไม่ restock
เรา
คือทำมาหลายปีแล้วแบบว่าไม่ขายสักทีอะไรเงี้ยส่วนแป้งก็ขายปีละครั้งเพราะว่าเหนื่อยแต่ก็มีแบรนด์เครื่องอาร์แบรนด์เสื้อผ้าเร็วๆนี้ค่ะ
จริง โอเค
ได้
รอติดตาม
อ่ะฝากติดตาม
อ๋อไปตามด้วยมันก็เราไปแคร์ไม่รู้จะเป็นไงบ้าง
ขอให้มัน
เส้นทางสู่การเป็น
พอยมันได้
ไปถึง
ศิลปิน
โอเค
เออขอให้ success ขอให้ success นะคะอ่ะ
ได้ค่ะ
เอาใจช่วย
ขอบคุณนะคะบุ๊กเจอกัน
ได้ยินดี
ขอบคุณมาก
ขอบคุณมาก
มากๆค่ะ
เลยนะคะ
ฟุก
ยินดีค่ะ
โฟ
จบแล้วเหรอคะ
จบแล้ว
จบ
อยากคุย
โคตรชิล
สั้นจังเลยสั้นมาก
อยากคุยต่อแป๊บนึง
เธอ walk week ไงเพราะเธอ walk week ไงฉัน
เอาว่าคุย5 ชั่วโมง ไง
อ๋อ
มันรายการฉันเป็นครึ่งชั่วโมง
วอกวีคือ5 ชั่วโมง
5 ชั่วโมงค่ะ
รายการฉันครึ่งชั่วโมงเอง
แต่ว่าถ่ายก็ถ่ายทั้งอาทิตย์นั่นแหละ
1 อาทิตย์เลยจะถ่ายทุกสิ้นเดือน26
เออ
ถึง 1เหมือนไปสรุปจบว่าเดือนนี้เป็นไงบ้างก็สรุปจบแต่บ้านก็ถามทุกบ้านเลยแม่ต้อดเดือนนี้เป็นไงบ้างเดือนนี้เป็นไงบ้างอะไรเงี้ย
อืม
เลิศ
เป็น feel นั้น
อืม
แค่ฟุกพูดชื่อรายการเป็นเพื่อนหน่อยชื่อ
โอเค thank you มากมุก
ได้ค่ะ
อะไรยังไงไหนเล่า
ยังไงไหนเล่า
โอเค หนูไม่มีท่าด้วยดิ
ยังไงอย่างนี้ก็ได้นะ
ไอ้ผมจับผมแล้วกัน
แต่ช่วงนี้ท่าแอนละแรงมาแรงด้วย
ยังไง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 
ได้ได้
อ่ะหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
หนูอยากดูพี่แอนก่อนได้ไหมอยากรู้ว่าแบบผู้หญิงเขาแอนกันประมาณไหนจะได้แบบไม่เกินแบบก็แอนธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยแบบ
โอเค
เออเบาๆเบาๆ
อย่างนี้นะอย่างนี้นะ
โอเค
เราก็อะไรอย่างงี้อ่ะ
โอเคโอเคโอเค
ได้
โอเคโอเค
อ่ะหนึ่งสองสาม
ยัง
ยังไง
ยังไงไหน
ไงไหนเล่
ไหนเล่า
เล่า
า
เออโอเคขอบคุณมากนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์มาด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบายขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ